<laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้นี่พาพี่น้องมาอยู่ทงหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยโตลมดีพี่น้องเด้ออาจจะมีเสียงลมพัดวือๆเข้าไมค์หน่อยเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเมนูยังไงค่ะเพจนี่ บ่พลาดหยังดอกตำบักหุ่ง เอาพริกแห้ง
ปาด
บ่เผ็ดดอกอ้วน
เป็นกำเลย
อ่าๆยันว่า เดี๋ยว ใส่น้ำตาลเพจนี่ข่อยเป็นคนกินติดหวานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ไม่หวานนะใส่นิดเดียวนี่นี่
อืม
แง่ว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ไอ้ยะ เตไปทั้งถุงเลยแซ่บหลาย อืม
บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง น้องยูไม่ได้มานะคะ หนูยูอยู่บ้านกับยายค่ะมัน
อืม
มาเคี่ยๆค่ะ
อ่า
เออเห็นไหมมันคมเห็นไหม
จ้าคม
บักกอกหน้า
ขาดไม่ได้ไส้หมักกอก
นี่ ตำแบบบานๆมันต้องใส่บักกอกพี่น้อง
อืม ส่วนใหญ่ส้มตำในกรุงเทพเขาก็ไม่ค่อยใส่กันเนาะแต่ว่ามันหายากด้วยแหละ
มันหายาก
<laughs> เลยไม่ได้ใจ
นี่ใส่สองหน่วยเลย
มันจะเปรี้ยวๆฝาดๆอร่อยมาก
หวานหวานต้นนี้มันออกสมหวาน ใส่บักนาวค่ะพี่น้อง บักนาวนี่บ่บีบเด้ตอนนี้
โอ้โห
บีบหน่อยเพราะว่าเขาใส่บักกอกไปแล้ว บ่พอใจเขาค่อย เพิ่มเติม
อืมหอมมะนาว ห่วยห่วย
แต่แซ่บบ่สู
อื
น้ำปลาค่ะ
ม
แล้วก็น้ำปลาร้านะคะพี่น้องค่ะของอีหลาพากินเด้อพี่น้อง นี่
ประมาณนี้นะ
เยอะน้ำเยอะมะเขือเทศมันออก เห็นไหมพี่น้องนี่เห็นไหม
อุ้ย
เห็นไหมค่ะนี่นี่
นี่ได้น้ำประมาณนี้
นัวแค้นๆแบบนี้นะคะตำไส้บักกอกตำละล่าบานเท่านะพี่น้อง บักหุ่งข่อยฟานมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ จะเห็นบ่จ้ะสีแบบว่า นัวหอมห่วยๆแล้วก็เผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะคะอย่างเงี้ย นี่คือสีตำบักกอก น้ำลายแตก หอมห่วยๆอยู่ อืมกินแล้วไปที่นี่
มามามา
อ่ะป้าจัดเลยในกล่องข้าวอ่ะนั่นไงป้านั่งทำอยู่ป้าดพี่น้องสะซ้อนเส้นข่อยว่า
เนี่ยเส้นมันจะ
เส้นข่อยจะมาเง่าเถอะพี่น้อง เป็นรอยเลยนะคะหนึ่งห่อเนี่ย ป้า
นี่เดี๋ยวนี่ห่อหนึ่งใช่ไหม
เออห่อหนึ่งนะเนี่ยจะกินหมดไหมเนี่ย
ว้า แล้ว
เส้นยาว
แล้วอีจ้ามเต็มนึ่งนี้ไม่กินกันตาเลือกก็มีหมด
เออกินกินกินนานมากเหนียวนุ่มพี่น้องคะแซ่บเส้นนี่
ตามแต้มหนึ่งนี่กินกันนานเลยดิ
อ่ะอ่ะอ่ะกินกิน นิ้วเขาแห้งแล้ว
อืม
อืม แต่มันเผ็ดนะผมบอกแล้วก่อน
ก็ก็บอกแล้วว่าตั้งเป็นกำหนึ่งปิ๊ก
อืม
มา
มันต้องใส่สิ อืมน้ำลายแตก แซ่บ อร่อยไหม
อืม
ฮะ
อืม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 
เนี่ยพี่น้อง บ่ต้องตรงบ่ต้องตวงตำง่ายมาก
อืม อืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืมครับ
พี่พี่น้องๆมากินข้าวกันนะ
อืมแล้วจำแห้ง
อืม
หาคอยสิความ
คำใหญ่ๆ
อืม
อ
อืืม
ม
ตามมากินแต่พวกเราล่ะ เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดปานนี้ต้อง ม้วนข้าวปุ้นใส่คำยังไงพี่น้อง
อร่อยมาก
อืมอร่อยว่ะ มันจำแบบลาวๆบ้านๆไง
ไปหาซื้อร้านไหนก็ไม่ใจแบบนี้ ก็จะไม่ตำสูตรแบบนี้กัน
นี่คือน้ำปลาร้าพี่น้อง
ใช่
ตำไม่ยากพี่น้อง อืม อืม ผักบุ้ง
เอา การการเนี่ยยังวิ่งได้เลย
ไปกล้วยแรงนะ ถามค่อยจะคว่ำ อืม
อืมพี่น้องดูพี่น้อง ปิกเป็นปิกอ่ะ อืม
อืม จะกินหมดไหมเนี่ย เส้นยาว
แล้ว แล้วอีจ้ามแต้มนึ่งนี้ไม่กินกันตาเลือกว่าอีมด
เออกินกินกินนานมากเหนียวนุ่มพี่น้องค่ะแซ่บเส้นนี่
สามแต้มหนึ่งนี้กินกันนานเลยดิ
อ่ะอ่ะอ่ะกินกิน หิวข้าวแห้งแล้ว
อืม
อืม แต่มันเผ็ดนะผมบอกแล้วก่อน
ก็ค่อยบอกแล้วว่าตั้งเป็นกำหนึ่งปิ๊ก
อืม
มา
มันต้องใส่สิ อืมน้ำลายแตก แซ่บ อร่อยไหม
อืม
ฮะ
อืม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 
เนี่ยพี่น้อง บ่ต้องตรงบ่ต้องตวงตำง่ายมาก
อืม อืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืมครับ
พี่พี่น้องๆมากินข้าวกันนะ
อืมไม่จำแห้ง
อืม
หาคอยสิความ
คำใหญ่ๆ
อืม
อ
อื
มื
ม ตามมากินแต่พวกเราล่ะ เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดปานนี้ต้อง ม้วนข้าวปุ้นใส่คำยังไงพี่น้อง
อร่อยมาก
อืมอร่อยว่ะ มันจำแบบลาวๆบ้านๆไง
ไปหาซื้อร้านไหนก็ไม่ใจแบบนี้ ก็จะไม่ตำสูตรแบบนี้กัน
นี่คือน้ำปลาร้าพี่น้อง
ใช่
ตำไม่ยากพี่น้อง อืม อืม ผักบุ้ง
อ๋อ การการเนี่ยยังวิ่งได้เลย
ไปกล้วยแรงนะ ถามค่อยจะคว่ำ อืมฮะ
อืมพี่น้องดูพี่น้อง ปิกเป็นปิกอ่ะ อืม
อืม มันก็ส้มแล้วนะอย่างเงี้ย
ได้กลิ่นมะนาวขึ้นมาเลย
เอาไปเอาเข้าปากเองพูดเลยไป อืมแซ่บใช่ป่ะ เนาะกับบรรยากาศอย่างนี้เนาะป้าเนาะ
สุดยอดเลย
อืม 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 หาอะไร
อืม
ถ้าเป็นผู้สาวสักหน่อยให้มันมีผู้ผู้บ่าวไม่ให้มีผัวเขาสิบ่กล้ากินที่ดอก
จ้ะ
เอาเป็นสาวเป็นแซ่เป็นอังหีเป็นสี่กันอยากอายผู้บ่าวต้นเอาสู อันนี้มีผัวแล้วมีลูกแล้ว เนาะ อันนี้ผักบุ้งนี่อร่อย เผ็ดจ้ะ
อืม
อืม อร่อยมากเลย ป้าว่ามันน่าดูไหมล่ะเป็นสาวเป็นแซ่ อืม นี่มาเลยอยาก
เขาเรียกว่าอร่อย <laughs> เออเผ็ดว่ะ ตัวฉันเต็มเหนียวเลย
ไม่เห็นเผ็ดเลย
โอ้โห ล่ะ
อืมแซ่บพอดี เธอกินข้าวปุ้นใส่คือข่อยเนี่ยเห็นบ่บ่เผ็ดเลย เอาบ่ แซ่บข้าวปุ้น อืม ผักกาดดอก
กินไม่เป็นเลย
สิยากหม้องใดหักก็จับเข้าปากยำยั่วๆเอาตัวเนาะ อืมแบบ บ้านอย่างพริกแห้งไหมคือใช่ปะ ถั่วพูดิบกินเป็นไหม
อ่า ก๋วยเตี๋ยวตัดความ
อืม
<laughs> เอ็นเย็บทุกรอบ
อืมแซ่บเนาะ อืม โอ้ย <laughs> ปวดพ่วยดีเป็นไหม มือไหล ไม่ ไม่ค่อยน้ำปลา ก็หอม
ไม่ใช่มันบ่แซ่บ
ใช่อร่อย อืม อืม
อู้
อร่อย ผักกาดดอก ไม่เหมือนผักกาดแต่ปะ เหมือนผักกาดขาว กินแรงกว่าหน่อยนึง
ฝรั่งบอกว่าแต่ตู้กินขนมจีนไม่ไม่จ่ายจอน
มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บ
อื้อหือ แซ่บให้เลยดิเป็นนี่บุญใช่
อ่าสุดยอดเลย
อร่อย
อืม
ไม่ได้กินอารมณ์แบบนี้นานละ
เออแปลว่ากินกับไอเนี่ยกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกินมันมันก็จะเผ็ดกว่า
ใช่
ขนมจีนว่ะ
ขนมจีนมันตัดความเผ็ดไงไม่ไม่งั้นหนูจะกินทำไม ยิ่งใส่น้ำปลายิ่งไม่มีความเผ็ดเลย
เออแปลกจัง
อร่อย ปลามอมขอปุ่นเต็มนี่บกเหรอเขากินมาหลาย มันแซ่บ อืม เฮ็ดเป็นอะไรกับสู่ตายโอเคมันแซ่บ <laughs> รอดไหม
อืม
ตำหลายอยู่นี่เนี่ย เพราะว่ากินแบบได้ก็ว่าเหมือนตะเทีย แต่ว่าตำหลายเติบ ยุ่มใส่ต้องสามเทีย
โอ้ ว่าไหวเว้ย เผ็ด
อืม เอาไว้ก็เศร้า
หัวเอ้ย
อืมน้ำไม่มี น้ำตำ เฮ้ยนี่แต่ อืม อร่อย เอาเมือง จัดเด้อ แบบเนี้ยอร่อยอร่อยมากเลย แซ่บเนาะเผ็ดๆนัวๆแซ่บกรอบ จึงคือค่ะพี่น้องค่ะเอา มากินแซ่บเป็นพี่น้องมือซื้อค่ะพี่น้องค่ะพวกเอ็นที่หน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า